วันนี้เราจะมารีวิวรถที่มีแฟนคลับเยอะที่สุด
MG5 iSmart with Dynamic
ผมและฮาร์ดดื่มชา
นี่ชาจีนหรือชาอังกฤษ
กูเจอ
ผมเจอสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในรถคันนี้
สิ่งที่กูรับไม่ได้ในรถคันนี้ตามมาตามมาก้มลงไปดู เห็นปะ
คนลุก
ผมและฮาร์ดพยายามล็อกรถคันนี้
พอแก๊ปแล้วก็รู้เลยเห็นปะ เออมันไม่เหมือนแบบ
ทำไมบีบแต่ด้วยวะ
มันไม่
ทั้งหมดนี้ใน Carnest Review ครับ
เออประมาณเนี้ย
MG5 คันนี้คงไม่ต้องแนะนำอะไรกันมากมายครับ เพราะว่าจุดขายของเขาก็คือของเล่นเยอะ หน้าตาล่อตาล่อใจ และราคาถูก MG5 ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 5.59 แสนครับ และตัวท็อปจะจบอยู่ที่ 6.89 แสน และสำหรับวันนี้เราได้นำตัวท็อปสีเหลือง Nuclear Yellow มารีวิวให้คุณครับ
MG
มันก็เป็น MG แต่ว่าต้องบอกอย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบ MG รับประกันอย่างหนึ่งเลยว่าถ้าคันนี้ขับผ่านหรือจอดอยู่มันบังคับคุณมองตามแน่นอน คุณช่วยไม่ได้ชัวร์ๆถึงแม้คุณจะลึกๆจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยยังไงก็มองตามแน่นอนซึ่งมันก็เป็นการสนองจุดประสงค์ของผู้ซื้อเพราะว่าผู้ซื้อเนี่ยต้องการแบบว่าความโดดเด่นบนถนนความสวยความงามอย่างเงี้ยซึ่งคันนี้มันตอบโจทย์จริงๆคือเถียงไม่ได้จริงๆว่าคันนี้ไม่สวยคือเขาออกแบบมาได้ดูดีนะถ้าเกิดถามนี่คือแบบ โดยถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าแล้วอ่ะ มันดูสวยนะมันดูสวยนะสวยจริงๆ
อาจจะไม่ใช่ everybody's cup of tea อาจจะไม่ใช่เหมือนกับกาแฟที่ถูกจริตทุกคน แต่ก็ถามว่าหน้าตามันอะดูน่าสนใจไหม ใช้คำนี้ดีกว่าว่าดูน่าสนใจกว่ารถในกลุ่มราคานี้แบบเยอะมากๆ
ใช่ใช่ก็เรามีอะไรบ้างเรามี Mazda 2 มี
Mazda 2
Swift
Swift
มี Almera
Almera City City ราคาอาจจะ
มี City มีโดดนิดนึง
มีโดดนิดนึง Yaris
Yaris แต่ก็คือ ถ้าถามเรื่องหน้าตาจริงๆคันนี้เด่นสุด
ใช่
คือมันให้รางวัลคันอื่นไม่ได้ไง
ใช่
มันต้องให้คันนี้จริงๆ
ใช่
แล้วก็แบบว่าบางทีอ่ะที่เคยล้อรถจีนกันไปอ่ะเพราะว่ารถจีนเนี่ยชอบยืมลักษณะดีไซน์อัตลักษณ์ดีไซน์ของแบรนด์อื่น
อือฮึ
แต่ว่าคันนี้รู้สึกว่ามันเป็น MG
อ่า
อย่างกริลน่าอย่างเงี้ย
ใช่ใช่บิวให้กิวน่าเพราะว่าเขาเรียกว่า burning grill หรือ digital flaming grill
อืม
either or
เออ
แล้ว คิดว่ายังไม่เคยเห็นในรถคันไหนเนาะ ที่เป็นลักษณะแบบเหมือนเขาทำเหมือนเป็นลายไฟขึ้นมานิดนึงอะแต่แบบมันไม่เสลอเกินไป
ใช่ มันเป็นเหมือนลายมันเป็นเหมือนลายแบบไฟลุกอะเคยเห็นไอคอนไฟลุกไหมเดี๋ยวเอาไอคอนไฟลุกขึ้นให้ดูด้านหน้าก็มันดูเหมือนแบบเสือหมอบนิดนึงเนาะ
เออเออ อืม เสือหมอบใช่ไหม
เพราะว่าฝากระโปรงเงี้ยมันแหงลงมา มันแหงลงมาข้างล่างมันไม่ได้เป็นหน้าแบบหน้าจิ้มแบบอันเนี้ยนึกออกปะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไฟหน้าสองข้างก็สวย
อืม ก็โอเค
มันเหมือนเป็นคิ้วขมวด
นี่
เออ
มีเขียนไว้ด้วย
เออ
SAIC Light Technology
เออ
ไม่ใช่ MG Light Technology นะ
ก็โดยรวมแล้วอ่ะก็รู้สึกว่า รถคันนี้ตาขมวด ปากใหญ่หน้าดุ
อ่ะฮะ
เออหน้าดุขับแบบหน้าดุเออแล้วทีเนี้ยด้านล่างเราก็จะมีเหมือนเป็นแบบเป็น
อ่ะฮะ โอเค
front lip
front lip ใช่
เป็น skirt หน้าเหมือนน่าจะเป็นมันไม่น่าใช่มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์บอกว่าไม่ใช่คาร์บอน
No ในราคานี้ไม่มีคาร์บอนแน่นอน
เออเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์
อืม
แล้วด้านข้างเนี่ยก็ออกจริง
ใช่ใช่ใช่ aero ตรงนี้ออกจริงนะ aero นี้ออกจริงก็
เออ เออ
เอาลมผ่านไปหา
เออ
ไอ้นี่ล้อ
ถามส่วนตัวชอบมุมไหนเป็นพิเศษ
อย่าบิวไม่ชอบด้านหลังแบบไม่ชอบเลย
อืม
ด้านหน้าก็ถือว่าทำดีไซน์ออกมาได้ดี ก็ต้องยอมรับ
อืม ไม่แล้วก็แต่ว่าส่วนฮาร์ดชอบอันนี้ฝากระโปรง
คือดี
เพราะว่าเห็นตรงนี้ไหม
อือฮึ
ที่มันเป็นเหมือนสกู๊ปเข้าไปเดินเข้าไปตามเส้น character ไปหาเส้น belt อ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เออ มันดูเหมือนมันรถมันมี aero จริง ๆ อ่ะสุ
แต่อันเนี้ยถ้าดีไซเนอร์รถยนต์บางคนอ่ะ เห็นตรงเส้นนี้ที่ลากขึ้นมาตรงเสา A ป่ะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะให้เสา A มาอยู่กับเส้นนี้แทน
อืม
เออเพราะว่าเขาต้องการให้รถมันดูเล็กlow to the ground มากขึ้นนะเขาเลยดีไซน์แบบนี้
เออ
แต่นี่คือ มันเป็นสองอันผสมกันอะแล้วมันทำให้รถดูสูงขึ้นตรงเนี้ย
อืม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 
อันเนี้ยอาจจะไม่ลงตัว
อ่า
ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเป็นเรื่องของ production concern หรือเปล่าที่แพลตฟอร์มเขาใช้แชร์ตัวถังกัน อะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจบอกไม่ได้
อืม
แต่ก็ it works
มันเฮ้ยมันโอเค
โอเค โอเค
มันไม่แย่ มันโอเค
เรื่องล้อ
ล้อ อันนี้เป็นล้อขอบ16 10เออ17แต่ตัวอื่นได้16
17 17 ตัวสองตัวเริ่มต้นถ้าจำไม่ผิดนะ จะได้ 16 บิวส่วนตัวว่าตัว
อืม อืม
16 สวยกว่า
แต่ว่าล้อ17จะดูเป็นเหมือนทรง aero ป่ะ
ใช่ล้อ 17 เนี่ย
เออ
คือถ้าเกิด
มันจะเป็นเหมือนล้อลู่ลม
ใช่ คือถ้าเกิดเห็นคนไหนเห็นล้อที่ทำแบบนี้นะ เนี่ยเขาดีไซน์มาให้มัน
อืม
aerodynamic มากขึ้นรถ
ใช่ ล้อที่เป็นเหมือนแบบเหมือนใบพัดใบพัดอะเหมือนเคียวใบพัด
ใบพัดแล้วก็มีนี่ออกมาใช่
เออเออเป็นเหมือนเคียวอะเคยคุยกันเรื่อง aero ของล้อใช่ไหมไอ้พวกล้อก้านจริง ๆ แล้วอะ
อืม
มันไม่ได้ลู่ลม
ล้อก้านคือแบบซี่ๆ
ล้อก้านบางๆซี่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 เออจริง
อ่าใช่
ๆ แล้วมันไม่ได้ลู่ลม ล้อที่ลู่ลมก็คือมันต้องเป็นล้อแบบนี้
ซึ่งมันน่าเกลียด
ซึ่งมัน
ในความคิดเห็นบิวแล้วกัน
ถาม ส่วนตัวคิดว่าชอบมันเหมือนใบมันเหมือน turbine เมื่อกี้ว่ากันถึงเรื่องด้านหน้าแล้ว
เหรอ ด้านหน้า
ต้องบอกเลยโดดเด่นชอบไม่ติอะไรแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นรถ original ไม่ได้ก๊อปใครมา แต่ข้างหลังเนี่ย มีความรู้สึกว่า
ข้างๆ
เอ้ยโทษโทษเออข้างๆโทษโทษข้างๆเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันมีความมี
ข้างๆใช่ไหม
element บางแบบที่มันดูไม่ค่อยลงตัว
ยับ
แล้วแบบมองแล้วรู้สึกแปลก แต่ว่าพอมาเริ่มวิเคราะห์แล้วเนี่ยรู้แล้วมันอยู่ตรงไหน
อ่าฮะ
คือหลังคาเนี่ยมันเป็นหลังคา slope
อ่าฮะ
แต่ทีเนี้ยเวลาจะทำรถ coupe ให้สวยอะหลังคามันต้องถูกค่อยๆเทมาข้างหลัง แต่คันเนี้ยหลังคาเส้นจากประตูหน้าถึงประตูหลังอะมันสมมาตรกัน
เส้นนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
character line
ใช่ เออมาถึงเนี้ยมันสมมาตรกัน
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วมันไม่รู้สึกเหมือนโดนเทมาข้างหลัง
อ่าฮะ
เออ มันก็เลยรู้สึกแบบกล่องๆนิดนึงแปลกๆ
โอเค
เออ ทีเนี้ยเขาก็เลยนี่เลยคิดเองนะเขาก็เลยต้องเติมคิ้วโครเมียมตรงเนี้ยให้มันเหมือนมีเส้นที่มันเทมาข้างหลังอ่ะ
อ่ะฮะนึกออกนึกออก
พอนึกออกไหม
ให้มันไปสุดที่ข้างหลังตัวรถใช่ไหมให้มันดูเป็นรถคูเพ่มากขึ้น
ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัดเส้นขอบประตูอะถ้าตัดตรงประตูเลยอะมันจะดูตลก
ดูตลก
เออมันไม่มีจุดจบของเส้น
อ๋อ
coupe อะ
นึกออกนึกออก
เออมันไม่มี ending อะเออ
เขาก็เลยพยายามลากให้มันยาวที่สุด
ลากให้มันยาวขึ้นแล้วคิดว่าไม่สวย
อืม
มันดูผิด proportion ผิดสัดส่วน
ผิด proportion ผิดสัดส่วน
อีกอย่างที่ผิดสัดส่วนก็คือเส้นจากไฟท้ายเนี้ย มันไม่ได้ interact กับเส้น character ด้านล่าง
ใช่
ถูกปะมันเหมือนแบบ
ถูก
มันมีเพราะว่าต้องมีอ่ะมันไม่ได้เหมือนแบบว่า
เหมือนโดนผู้บริหารของ SAIC ยัดเข้ามาปะไม่เพราะว่าดีไซเนอร์รถอ่ะเขารู้แน่นอนว่าแบบถ้าเกิดอยากให้ดีไซน์รถแล้วรู้สึกเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เส้นทุกเส้นเนี่ยจะมาประจบกับ element ของตัวรถไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นถ้าเกิดบางคันอื่นนะถ้าเกิดง่ายๆเลยนะเส้น เส้นตรงนั้นน่ะเขาจะพยายามให้มันมาจบกับ wheel well ให้มันแบบสมมติวาดวงกลมใช่ไหมจะลากขึ้นมาแล้วก็จะไปจับตรงนั้นแต่อันเนี้ย
ใช่ ใช่
มันตีลงมาหาตรงเนี้ย
มันเอางี้คือปกติรถทั่วไปแล้วอ่ะมันจะมีความไหลลื่นของตัวเส้นของ flow ของตัวเส้นไปจบที่ใดสักที่หนึ่งแต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนมีรอยปะ
flow อ่าฮะ
เออเดินเส้นเสร็จมีรอยปะแล้วมาจุดนี้แล้วก็มีรอยปะแล้วก็ไปจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่ได้เหมือนแบบมันขยับไอ้ไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้เหมือน
ใช่
flow มันเป็นชิ้นเดียวกันแล้วกัน
ถูกให้ MG อย่างหนึ่งนะไอตัว Easy Access อะ
อ่า ใช่ใช่
พวกรถ Eco Car ชอบอยู่ฝั่งคนขับฝั่งเดียว
ใช่อันนี้มีฝั่งนี้ด้วยแต่ว่าการที่เป็นปุ่มเนี้ยก็กดแบบ พอแก๊ปแล้วก็รู้เลยเห็นปะ เออมันไม่เหมือนแบบ
ทำไมบีบแต่ด้วยวะ
มันไม่ เอ้ย เออประมาณเนี้ยเออก็
ลืมกุญแจไว้ในรถไงอันนี้เราทิ้งกุญแจไว้ในรถ
เอออ๋อเออโอเคโอเค
แบบเอ้ยเตือนนะกุญแจอยู่ในรถนะ ด้านท้าย
เออ
ของเจ้า MG5 iSmart with Dynamic
ก็ด้านท้ายดูดีนะ แต่แล้วแต่คนชอบไม่ชอบ
เพราะบิวไม่ชอบ
อันเนี้ยมันเริ่มครึ่งครึ่งแล้วด้านหน้าเนี่ยเห็นด้วยกันทั้งคู่ด้านข้างไม่ชอบด้วยกันทั้งคู่แต่ด้านหลังเนี่ยแบ่งกันแล้วว่าใครจะชอบไม่ชอบอะไรโอเคด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกอย่างว่ามีความคล้ายคลึงกับ
ใช่ ว่า อืม
A class diffuser กับปากท่อเนี่ยเหมือน A class เด๊ะๆเลย
อ่ะฮะ
แต่ว่าเรื่องความแพงอ่ะไม่เท่า A class เราก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นโครเมียมออกสองฝั่งแต่ว่าท่อเนี่ยมันจะเป็นงวงช้างห้อยมันจะเป็นงวงช้างห้อยลงมา
อยู่ข้างล่าง
ใช่แต่ว่าข้อดีของการที่มันตันอย่างเงี้ยแล้วไปทำท่อไอเสียจริงที่มันเป็นงวงช้างลงมาอย่างเงี้ยมันทำให้เหล็กข้างนอกอะไม่ร้อนเพราะว่าฮาร์ดมี BM แล้ว BM อย่างเงี้ยตอนที่ขับมาแบบซิ่งมาจอดใช่ไหมเปิดท้ายรถปุ๊บขาไปจี้กับเหล็กโครเมียมข้างหลังเงี้ยมันร้อนมากแล้วมันอันตรายแล้วมันจะเป็นแถบแดงอ่ะซึ่งน่าเกลียดมากๆแล้วแบบคือถ้าเกิดว่าแบบเป็นผู้หญิงมาโดนอย่างเงี้ยเกลียดรถคันนั้นไปเลยแน่นอน แบนเลยถ้าผู้หญิงโดนปากท่อแบบนี้แบนเลยซึ่งก็เลยตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาทำยิงท่อลงข้างล่างทำไมไม่ทำออกมาจริงๆ
อ่า
เออทุกวันนี้เข้าใจแล้วว่ามันปลอดภัยกว่า
อ่า
ไฟท้ายเนี่ยมันเป็นตาเป็นเหมือนมันงิ้วเหมือนดึงตาตี่ออกมา
<laughs> ทำโจกล้องดิ
นึกออกว่า
เฮ้ย <laughs> นี่เลสเนี่ย
เออมัน
ถ้าบอกเป็นคนจีนเนี่ย
ไม่ จริงๆคือตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตวัดไปถึงหลอดข้างหลังเนี้ยมันยาวไป
อ่ะฮะ บางคนอาจจะบอกว่าเหมือนกรีดอายไลเนอ
เหมือนกรีด
ร์ หลอดไฟข้างในก็ LED 3 เส้นใช่ไหมแล้วก็เป็นหลอดเวลาเหยียบเบรกมันจะเป็นไอ้ตรงสามเหลี่ยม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 เนี่ยมันจะติดขึ้นมาน่ารักดี
คือมันเป็นเหมือนลูกศรป่ะ
เหมือนลูกศรไปข้างหน้าแต่เบรกนะ
ใช่ ไม่ใช่ใช่นี่มันตลกไม่คือมันตลกอย่างคือคุณจะส่งสัญญาณให้เขาเบรกแต่คุณทำลูกศรดันไปข้างหน้าเดี๋ยวรถหลังบอกเฮ้ยไปไปไป
แต่เบรกนะ เออ
แบบนึกออกว่าดันท้ายเข้ามาทำไงวะ
เอาหน้ามันสีแดงคนรู้แหละ
อ่ะไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ด้านท้ายโอเค
อ่ะเปิดฝาท้ายขึ้นมาก็
ก็เราจะพูดถึงข้อเสียของหลังคาที่มัน
slope
slope ลงมาก่อนเลยเนาะ
อืม
ก็คือ opening เนี่ยเห็นไหมว่าค่อนข้างเล็กไอ้บางทีอ่ะข้างในมันใหญ่พอที่จะเก็บของคุณนะแต่ถ้าเกิดหน้ากว้างคุณเข้าไม่ได้คุณจบเลยนะ
อืม อืม
นึกภาพแบบว่านี่คือข้อเสียของ
อืม
opening ที่ไม่ใหญ่มากเพราะอันเนี้ยจริงๆถ้าเกิดเขาจะทำ
อ่า
Sportback เนี่ยทำได้เนาะเพราะว่าเขาเอาเปิดไปทั้งกระจกข้างหลังเลย
อืม อืม
ใน Civic Sportback ตัวที่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ด้วยถ้าไปดูในอเมริกา
อืม
มันเปิดทั้งท้ายอะ basically ทำให้แบบ
อืม
opening มันใหญ่มากใส่ของได้เยอะ อันเนี้ยเห็นป่าวว่า opening เล็ก โอเค
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะเราต้องเทียบเวลาแต่ว่าถ้าเวลาเห็นขนาดรถเนี่ยเราจะไปเทียบกับ
อ่าฮะ
C segment ไงแต่ว่าถ้าไปเทียบกับ
มี
Eco Car อย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าบนตัวเลขคันนี้เออไหนๆก็เข้าเรื่องนี้แล้ว บนตัวเลขคันนี้
เออ
C segment นะ
ใช่
ไอ้พวกสเปคตัวถังแบบความยาวฐานล้อมิติตัวรถเลย
ใช่แต่ตัวท็อปถูกกว่าตัวล่างเขา400,000มันก็น่าคิดอ่ะอ๋อแต่ว่าที่ต้องดูกันอีกนิดนึงคือไอตัวโอ้
Fuck <laughs> พับเบาะได้แต่เป็นแบบ
ร้อยเดียว
100% ฮะ ก็อาจจะอ้างด้วยเรื่องราคา คันนี้จริงๆอ้างเรื่องราคาได้หลายอย่างมากเลยนะ
ใช่ใช่แบบบางที
แต่ไม่อยากให้อ้างเรื่องราคาไง
คือบางทีบางอย่างมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราคาบางอย่างมันอยู่ที่เจตนา
ใช่ นี่นะฮะ
อ๋อ
แบบช่วยซื้อไปแล้วก็เอาไปติดเทปสองหน้านะ
ใช่ใช่
จะได้ไม่แบบ เนี่ย เวลาขึ้นลงหลับหลุมอะไรเงี้ย
นี่ มันแก้ได้ที่ dealer แล้วกันขอ dealer แปะ
เออให้
3M ให้หน่อย
ถ้าจะซื้อจริงๆก็
เข้ามาดูด้านในของเจ้า MG5 2021 นะครับผมก็ต้องบอกเลยครับว่าถ้าคุณเข้ามานั่งแว็บแรกแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเขาทำรถออกมาได้สวยก็สำหรับราคา 5-6 แสนเนี่ยด้าน งานออกแบบเนี่ยก็ถือว่าดูดีเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเราได้เป็นจอเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วก็ตรงกลางเราก็จะเห็นว่าเรามีแท็บเล็ตที่หักเข้ามาหาฝั่งคนขับ
ใช้คำว่าแท็บเล็ตเลยเหรอ
ก็มันก็เป็นแท็บเล็ตอะว่าให้เรียกว่าอะไรอะมันเป็นแท็บเล็ตอะ
Yeah โอเค
มันก็จะคล้ายๆกับพวก BMW ที่แบบ มีจอดิจิตอลข้างหน้าแล้วก็ดันคอนโซลหักมาทางคนขับแล้วก็มีแท็บเล็ตลอยอยู่ตรงกลางแต่ทีนี้เนี่ยที่ไม่ชอบเกี่ยวกับตัว
อือฮึ อ่า ใช่
Entertainment เนี่ยคือตัวอักษรมันเล็กไป มันเล็กไปมากๆเลยคือแบบในเมนูต่างๆ อย่างเงี้ยเราต้องมานั่งเพ่งว่ามันอ่านว่าอะไร อย่างเช่น ไอของพวกเนี้ยที่อยู่ด้านบนเนี่ยคิดว่าถ้าจะทำให้มันดีกว่านี้เนี่ยก็อาจจะเพิ่มขนาดฟอนต์
อือฮึ
มันก็จะแก้ปัญหาได้หลายอย่างมากเลย เพราะขนาดผมอย่างเงี้ยสายตาดีนะ ไม่ต้องใส่แว่นไม่ต้องอะไรเลยนะ ยังแบบมีปัญหาการอ่านต้องเพ่ง ความไวของจอเนี่ยโอเค ตอบสนองตามนิ้วมือโอเค แต่ว่า UI เนี่ยมีปัญหาอีกแล้ว คือนอกจากฟอนต์แล้วอ่ะปุ่มในการ control แอร์ต่างๆค่อนข้างเล็กเหมือนกันทำให้เวลาเราจะใช้ขับไปใช้ไปเนี่ย
เล็กมาก
เราต้องไปจิ้ม เราต้องเล็งเพื่อจิ้ม มันไม่ได้เหมือนเป็นโซนที่เรากดโซนนี้ติดให้เลยอย่างเงี้ย เราต้องเล็งปุ่มแต่ละอันเพื่อจิ้มอย่างเงี้ย แล้วแบบกดติดกดไม่ติดเนี่ย ก็คือก็แล้วแต่ว่าเราจิ้มโดนไหม แต่ area ในการจิ้มมันเล็กไป เล็กไปจริง
ใช่
ๆ แล้วก็ใน control แอร์มันไม่บอกด้วยว่าแอร์มันเย็นแอร์มันเย็นอยู่กี่องศา
ไม่ <laughs> เออจริง
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่บอกว่าแอร์มันเย็นอยู่เท่าไหร่
ๆไม่คือเพราะว่าอันเนี้ยขึ้นไปสุดใช่ปะ
เออ
กับอันเนี้ยลงมาสุด
เออ
รู้สึกเย็นเท่ากัน
รู้สึกใช่ รู้สึกทำไมไม่เปลี่ยนความเย็นให้ แต่อันนี้เราไม่มั่นใจไงว่ามัน how it work อะแบบมันทำงานยังไงอะ
เพราะใช่เพราะว่า อุณหภูมิอ่ะ ยิ่งตัวเลขน้อยมันก็ยิ่งเย็นถูกปะ
ใช่แต่ว่าถ้าจะให้เดาอ่ะ
แล้วอันนี้
ยิ่งฟ้าเข้มขึ้นเรื่อยๆ คือยิ่งเย็น โอเค คือ iSmart เนี่ยเขา มันไม่ได้เป็นเหมือน AI Google Assistant หรือ Siri ที่เราพูดเป็นธรรมชาติออกไปแล้วมันฟังเรารู้เรื่อง เราต้องพูด
ใช่
keyword ของเขา
ใช่
แล้วผมไม่คิดว่าการที่เราต้องมานั่งจำ keyword อ่ะ มันเป็นเรื่องที่ ดี
สะดวกต่อการใช้งาน
สะดวกต่อการใช้งานเอ
มันไม่สะดวกต่อการใช้งาน
อมันมานั่งจำ keyword อย่างเงี้ยมันไม่สะดวก เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันควรจะเป็นคนที่รองรับเราว่า ไม่ว่าเราจะพูดอะไร เออ แต่อันเนี้ยเราต้องมานั่งจำ keyword เขา
ใช่
แล้วมันเป็นเครื่องมืออ่ะ มันควรจะบริการเรา ไม่ใช่เราบริการมัน
เออจริงอันนี้พูดถูก
ไอจอเรือนไมล์เนี่ย มันก็พอไปได้ ไม่มีอะไรมาก ก็อ่ะมีบอกไอ trip computer มีบอกอันนี้ด้วย torque power มีเขาเรียกอะไรนะเกจอะไรวะ
G-force
เออ G-force gauge ให้ด้วยว่าเราใช้คันเร่งอะไรอยู่เท่าไหร่
อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ย แล้วมี acceleration timing ให้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองกันตอนขับขี่
ไม่
ว่า
คือโอเคคือแบบไม่รู้นะว่าทำไมถึงมาแบบ
เล็ก
เอามาแปะตรงเนี้ยมี best record ให้ด้วยนะ
ใช่
อันนี้คือ 0 ถึง
ว่า
100ป่ะเนี่ย
ใช่0 ถึง 100เขาจับเวลาให้ด้วย
<sighs>
เขาจับเวลาให้ด้วย เออทำมันเล่นไป
คือถ้ารถมันเร็วจะไม่ว่าเลยนะ
ใช่แต่ว่าเออไอเรื่องคุณภาพหน้าจออย่างเงี้ยก็ไม่ได้อยากจะติงอะไรมาก เพราะว่าก็ต้องราคารถอีโคคาร์มันประมาณเนี้ยเออไอ
เออ ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเค
ที่ส่วนอื่นเนี่ยก็โอเคนะ เรื่องพื้นที่สำหรับรถอีโคคาร์ เอ้ยรถราคาอีโคคาร์แล้วกันเออได้ไอตรงที่สวิตช์กระจกเนี่ยก็มีช่องใหญ่นะ
ราคา
ถือว่าใหญ่นะ
อ๋อตรง
ช่องเออช่องที่ประตูเนี่ยใหญ่
ตลาดจีนเขาเป็นอย่างนี้
ใช้แล้วไม่รู้ไม่รู้อย่าลากไปด่าจีนเนื้อออกไหม
social credit กูนี่เหลือเท่าไหร่แล้ว
เออเดี๋ยวตาย โอเค
ที่วางแก้วมีเขี้ยวล็อกเนาะโอเคอ่ะเนี่ยใส่ได้ แต่ข้อเสีย
เออ
ขับรถ
ก็คือเวลาหัวเกียร์อยู่ข้างหน้าที่วางแก้วอย่างเงี้ยแขนเราจะสีกับหลอดสองฝั่งแล้วมัน disgusting อ่ะมันแบบมันตลกอ่ะ
ไม่ใช่ลอ งควงพวงมาลัยดูดิ เนี่ยมัน
ติด
ติดแล้วถ้าเป็ดหลอดยาวๆนะสมมติน้ำเต็มแก้วแล้วหลอดโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยบางทีมันจะไปโดน
ใช่บางทีมันจะไปโดน
เพราะว่าอันเนี้ยอาจจะไม่โดนเพราะว่าเราบิวขยับเบาะมาค่อนข้างไกล เพราะว่ากล้องมันแคบเนาะมุมรถมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
ไอตัว interior ด้านหน้าเนี้ย มันล้ำพื้นที่โดยสารเข้ามาเยอะ
ใช่แดชบอร์ดเนี่ยดูดิ
ใช่มันห่างเข้ามาเยอะไป
โดยใช่เหตุ
มันเสียพื้นที่โดยใช่เหตุใช่แต่ว่าถามว่าตอนนี้นั่งพอไหมก็นั่งพอไม่มีปัญหาอะไรแค่คิดว่ามันพื้นที่มันคงดีกว่านี้ได้ถ้าเกิดว่าเขาลองแบบจัดเก็บด้านหน้าให้ดีกว่านี้
แต่ที่บิวมีปัญหาก็คือมันทำให้ทัศนวิสัยของคันนี้แย่ลงแล้วก็เสาโดยที่เสา A มันไม่ได้ไปจบที่ฮูดด้วยมันขึ้นมานิดนึงเสาพื้นซ้ายขวามุมที่ล้อ
ใช่ ใช่มุมซ้ายขวามองไม่เห็น
ลุมที่เราไม่รู้ว่าล้อจะไปขูดฟุตบาทหรือเปล่าถ้าในการใช้งานจริงแต่คันนี้ก็มีไอตัว
ใช่ ใช่
Activate กล้อง 360 แอบช้านิดนึงอ่ะมันก็มีพอมาช่วยได้มี 3D ด้วย
ใช่ ซึ่งมันก็
ไม่ได้แย่
ไม่ได้แย่เมื่อเทียบกับรถญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้แย่เอาไปคิดกันต่อเองว่าอยากได้ไหมแต่ว่าถ้าเป็นถามผมผมว่าก็ควรมีแล้วก็ด้านล่างเนี้ยก็จะเห็นว่ามี
ไม่ได้แย่
USB 2 ช่องแล้วก็มีถาดตรงกลางซึ่งต่อไปเราอาจจะเห็น wireless charger กันแต่ว่าถาดตรงกลางก็ใหญ่ก็ไม่ต้องล้วงลึกด้วยก็อยู่ข้างบนขึ้นมาดีก็ถือว่าใช้โอเคนะวางมือถือได้วาง
ใช่ อยู่ข้างบนแล้วก็
iPhone Max ได้วางมือถือใหญ่ได้
มีด้านข้างด้วยไม่แน่ใจ
ใช่ด้านข้าง
ก็ใส่กระเป๋าตังค์ใส่
ฝั่งนี้ไม่มีแล้วก็สำหรับไอ้ที่ glove box ตรงกลางอ่ะก็ถือว่าโอเค
แต่
คือมันใช้ได้แต่ว่ามันเป็น hinge แบบค้างไว้
ค้าง เป็นอันตรายด้วย
แล้วมันก็จะได้ไม่ตีลงมาด้วย
ใช่ พวงมาลัย
ทำไม
ปรับไอ้นี่ไม่ได้
ปรับเข้าออกไม่ได้
ปรับข้อไม่ได้แค
อันนี้ไม่ดีปรับเข้าออกไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นเราต้องเลื่อนเบาะแหละเราต้องไปหาเบาะแล้วก็แค่เรื่องเบาะแล้วแหละเรื่องเบาะสุดท้ายแล้ว
่ เรื่องเบาะมาที่เรื่องเบาะ
ก็โอเคนะ ก็ลายมีลวดลายมีสีลงสีแดงนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
ก็นั่งแล้วมี support ที่หลังที่ดีไม่เมื่อยไม่ได้รู้สึกเมื่อยแล้วก็ไม่ใช่เบาะบีบ ก็นั่งโอเคแต่แค่ตรงมันจะมีแค่ตรงประมาณตรงช่วงเอวเราอย่างเงี้ยที่มันจะมี support จริงๆแต่ว่าด้านบนอย่างเงี้ยไม่มีละตรงไหล่ไม่มีแล้วแล้วก็น่าจะจบแค่นี้
ถือว่าโอเคแต่หนั
ถือว่านั่งดี
ง feel ก็สำหรับอันนี้ใช้ขออนุญาตเรื่องอ้างเรื่องราคาได้สำหรับรถราคานี้มันก็
สำหรับรถราคานี้จะเอาแบบมันก็
เจ้าหนังหน้าป้าก็ไม่ใช่เรื่องแหละ
โอเคอ่ะ
เข้ามา
เข้ามานั่งด้านหลังของเจ้า MG5 นะครับผมก็พื้นที่ถือว่าโอเคพื้นที่รถ C เพราะว่าเท่าที่ผมนั่งขับแล้วก็เท่าที่บิวนั่งขับแล้วผมมานั่งต่อท้ายเนี่ยก็ ถือว่าพื้นที่เหลือเฟือ
เพราะว่านี่เป็นตำแหน่งที่บิวขับ
ใช่
183 เซน
นี่รูมเหลือเฟือ เท้าสามารถยืดได้ไปใต้เบาะ
นิดหน่อย
แล้วก็แต่ headroom เนี่ยด้วยหลังคาที่มันเป็นความ slope เนาะ
ก็จะ
ประมาณผมเหลือประมาณ2นิ้วมือ2นิ้วมือแต่ว่าก็
ไม่แย่
ไม่ได้ถึงขนาดว่ารถมันไม่ได้แข็งถึงขนาดเด้งแบบเด้งเอาหัวโขกข้างบนอะตัวกระจกเนี่ยก็มีขนาดที่กำลังโอเคมองออกไปก็สบายๆ
สบายสบาย
ไม่ใช่กระจกเล็กไม่ใช่พื้นที่ที่ทึบมาก
มีกระจกเสาซีให้นิดหนึ่งด้วย
ใช่มีกระจกเสาใช่
แล้วก็กระจกลงสุด
ใช่กระจกลงสุด
โอเค
ส่วนแอร์หลังเนี่ยก็
แย่งกัน
มีมาให้แต่ว่าเป็นช่องเดียวแล้วก็มี USB มาให้1 ช่อง
ช่องเดียวก็แย่งกัน
ข้างล่างก็มีเศษเหรียญเศษลูกอมที่เก็บของได้แล้วก็ด้านหน้าผมเนี่ยก็จะมีไอ้ที่เสียบ
ถุงผ้าเสียบ iPad หนังสือแมกกาซีนแผนที่อะไรก็ว่ากันไป
ใส่ iPad หนังสือ magazine ใช่ แล็ปท็อปก็ว่ากันไปก็ รวมๆแล้วนั่งไม่แย่นะ
ไม่มีที่พักแขน
ใช่ไม่มีที่พักแขนแต่ก็อีกอะรถ 580,000
ส่วนใหญ่ไม่มี segment เนี้ย
segment นี้ส่วนใหญ่ไม่มีที่พักแขนอยู่แล้วเขาก็เลยไม่เอาเข้ามาเป็นประเด็นให้เพิ่มต้นทุนเปล่าๆ
ใช่
เขาก็พอเข้าใจ โอเค
โอเค MG5 อัตราการเร่ง 0 ถึง 100
เดี๋ยวนี่เปิดไอ้นี่เข้าโหมดอันดับแรกเราเข้าโหมดจับเวลาก่อน
เข้าโหมดนะเข้าโหมดจับเวลาเข้าโหมดจับเวลา
มีโหมดจับเวลามาให้ก็ต้องใช้ short test
เอ้ยเดี๋ยวเข้าเกียร์สปอร์ตเด้
เข้าเกียร์สปอร์ตเนี่ยเหรอ โอเค
S
S แล้วโหมดจับเวลา3 2 1
ร้อยยัง
ยัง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 ร้อยแล้ว
ในจอได้เท่าไหร่
15พอดี
โอเค
ก็ ถือว่าก็เป็นจุดด้อยแล้วกัน
ที่ถูกพัฒนามาแล้วด้วยนะ mind you เพราะว่าเครื่องตัว
เมื่อก่อนใช้เป็นเกียร์ออโต้ป่ะอันดับแรกเลย
เกียร์ออโต้ที่อยู่ใน ZS ธรรมดา
ตอนนี้ใช้เป็นเกียร์ CVT แล้ว
ตอนนี้อัตราการเร่งดีขึ้นมา
ดีขึ้น
หลายวินาทีอยู่เหมือนกันนะ
ในมุมของ MG ถือว่าเขาพัฒนานะโอเคบางคนเนี่ยไม่ได้สนใจ spec sheet
อือฮึ
เราก็ต้องมาคุยกันว่าการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะเจออะไรบ้าง คือสำหรับฮาร์ดนะคือไม่ได้เครียดมากเพราะว่าวิ่งในเมือง หรือว่าวิ่งง่ายๆอย่างเงี้ยไม่ได้จะไปแซงใครหรือปาดใครอย่างเงี้ยคือก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ มันไม่พอใช้แล้วกันในเมืองเนาะขับรถแบบขับรถเช้าเย็นเฉยๆไปกลับที่ทำงานไปจ่ายตลาดกลับบ้านอย่างเงี้ยคือคิดว่า
ไปทำงานไปกลับทำงานมาเนี่ย
ไม่น่าจะกลับมา complain
ใช้คำว่าพอเพียงไหม
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้มันก็สำหรับในเมืองนะต้องย้ำจริงๆว่าสำหรับในเมืองอะพอเพียงจริง
พอเพียง สำหรับในเมือง เพราะว่าบิวเห็นอยู่หลายปัญหาเหมือนกัน
ๆอืม
อย่างแรกเลยเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเอาเพื่อนๆมานั่ง
ใช
3 คน4คนบรรทุกของไปเที่ยวต่างจังหวัดอันนี้เข้านอกเมืองแล้วนะ
่ อืม
ไปเที่ยวต่างจังหวัดขึ้นเขา แล้วคุณต้องแซงรถบรรทุก
อืม อืม
เสียวเสียวมากแล้วก็ปัญหาอีกตัวหนึ่งที่สามารถเป็นปัญหาได้ก็คือเรื่องของการอัตราการประหยัดน้ำมัน
คือพอเข้าใจนะว่าหลายๆคนน่ะไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นสเปคอะไรเกียร์ออโต้เกียร์ CVT แต่ว่า สิ่งที่คิดว่าทุกคนจะแคร์เนี่ยก็คืออัตราสิ้นเปลือง เพราะว่ามันส่งผลต่อกระเป๋าตังค์คุณโดยตรง
Yes
คืออัตราสิ้นเปลืองเนี่ยเท่าที่เช็คในทริปคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 9 โลลิตร ถึงประมาณ 11 โลลิตร เวลารถเราไม่ค่อยแรงเนี่ย มันต้องคั้นรอบเครื่องสูงเพื่อที่จะให้มันทำงานได้มีเต็มประสิทธิภาพ
ต้องคั้นออกมา
แล้วมันจะเปลืองน้ำมัน
ใช่ จริงๆก็มีอีก
การเร่ง
use case หนึ่งที่คิดว่าในเมืองก็อาจจะได้ใช้นะ
อืม
ถ้าเกิดว่าแบบคุณเห็นไฟเขียวอยู่อะแล้วมันเคาน์ดาวน์อยู่อะแบบเลขหลักเดียวละ5
อืม อืม
วิอย่างเงี้ย
จะสู้ไฟใช่ไหม
จะสู้ไฟแบบ
เออ
มันคันเนี้ย 99% เลย คุณเจอไฟเขียวเลขหลักเดียวคุณเบรกก่อนเลย
เออ
ไปไม่ทัน
ไปไม่ทันต้อง
ไปไม่ทัน
คือถ้าถึงบอกไงย้อนกลับไปที่ต้องแบบ
ใจเย็น
ใจเย็นขับรถ 90 ไม่เกิน 120
เออ
ในพูดถึงข้อดีบ้างก็รถที่มีแบบฐานล้อยาวอย่างนี้เนาะมันก็
ใช่คอสะพาน
คอสะพานนุ่มเดินทางอ่ะไม่รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยจากช่วงล่างแล้วกันไอเรื่องเสียงลม โอเค เสียงยางมี
segment นี้ยังไงก็ต้องรับสภาพราคานี้เนาะ
เออ ใช่
ยังไงก็ต้องรับสภาพ
แต่ถามว่า Ride Comfort เมื่อเทียบกับรถที่เป็นรถ Eco เลยอ่ะ เป็นรถเล็กเลยอ่ะ
อือฮึ
คันนี้อาจจะดีกว่านะ
อ่าใช่
เออ อันนี้ต้องให้เขานิดนึงนะ
ให้เขานิดนึงเพราะว่าฐานล้อมันยาวกว่าไงมันได้เปรียบเรื่องแบบพอฐาน
เออ ใช่ใช่ การกระจายแรงกระเทือน
ใช่
ในฐานล้อยาวมันจะดีกว่า
อืม
จริง ๆ แล้วอ่ะ รู้สึกว่ามี body roll อยู่ระดับหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่ body roll แอบเยอะแอบเยอะ
เอออาจจะมีโครงอยู่นิดนึง แต่ก็คือไม่ได้หวาดเสียวขนาดนั้น
อืม
แต่ก็รู้ว่า เอ้ย มัน limit มันเตี้ยแล้วกัน
อ่ามันเหวี่ยง
เพดานมันต่ำแล้วกันเออ
อืม
ในการให้ตัว
body roll มันก็จะมันรถมันจะเต้นนิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่เออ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 เห็นภาพเลยเพราะว่ารถเต้นมีเห็นภาพเลย
รถมันจะเต้นนิดนึงใช่
มันจะมี bump steer bump steer หมายความว่าเวลาเรารถเราตกหลุมเนี่ย แล้วล้อมันตี แล้วล้อมันตกหลุมจุ่มหลุมลงไปเนี่ย มันจะตีกลับมาขึ้น จะตีกลับขึ้นมาที่พวงมาลัย เออ กลายเป็นว่า MG เนี่ย ไม่สามารถทำให้พวงมาลัยมัน feedback แบบ
direct
direct ได้ เพราะว่ามันต้องเหลือพื้นที่ให้กระดิกและรถมันไม่ขยับ
ทั่วหมายถึงเวลา bump steer ใช่ไหม
ใช่
ให้มันฟรีนิดนึงใช่ไหมให้มัน
ให้มันฟรีนิดนึงให้มันมีการแบบสมมติแบบว่ามันกระดิกไปซ้าย10องศาขวา10องศาอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่เลื่อนตัวรถไง
กูเจอสิ่งที่กูรับไม่ได้ในรถคันนี้
อะไรวะ ทำไมวะ
วางกล้องกันตามมาตามมา อย่างนี้มองไม่เห็นนะ เห็นปะ กล้อง เห็นปะนั่นแหละพวงมาลัยอยู่แบบเปื่อยๆเลยอ่ะคือแบบเท้าไปเกี่ยวได้นะเนี่ยนี่อันตรายนะก้มลงไปดู เห็นปะ
เห็นละ
เห็นปะ
เห็นละ ขนลุก มันทำไมไม่ป้องกันชิ้นส่วนเนาะเขาไม่ในคันนี้เขาไม่ค่อยป้องกันชิ้นส่วนอ่ะ มันก็ดูน่าเป็นห่วงแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวกลัวว่าเท้าจะไปเกี่ยว
ใช่
เขาอาจจะต้องทำไอ้ footwell เนี่ยที่พักเท้าเนี่ยหนีออกมาเยอะ
เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้
แต่ว่าในการขับประจำวันเนี้ยเท้าขวายังไม่เคยไปเกี่ยวนะ แต่
แต่ก็ระวังไว้
ก็ระวังไว้แล้วกันครับถือว่าขอเตือน
ในรถคันอื่นๆ เขาจะทำที่กั้นตรงข้อต่อที่นูนออกมาแบบนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ของแข็งเข้าไปติด เพราะถ้าเกิดมันติดขณะคุณขับรถอยู่เนี่ย คุณจะไม่สามารถควบคุมพวงมาลัยของคุณได้ ก็ขอ IMG ไปปรับปรุงตรงนี้ด้วยนะครับ
ก็เช่นเคยครับวันนี้เรามาอยู่ที่ AT Honda สาขาเอกชัยบางบอนนะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่อง Honda ก็แวะมาหาเขาได้มาซ่อมกับเขาก็ได้ แต่วันนี้เนี่ยก็มาขอยืม Hoist เพื่อมาทำการรีวิว MG ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่จริงๆ
เช่นเคย ครับ MG5
มา MG5 เดี๋ยว
นะครับ เบื้องต้นเนี่ย เปิดเลย เบื้องต้นเนี่ย เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องเดียวกันกับตัว MG ZS ที่ไม่ใช่ตัว EV นะครับ ก็จะเป็นเครื่องขนาด 1,500 ซีซี แล้วก็อยู่ที่ 114 แรงม้าแล้วก็
แรงม้า
150 นิวตันมิเตอร์ of torque นะครับ
ก็ 114 แรงม้าเนี่ย มาที่ 6,000 รอบ ซึ่งสุดขีดเลย สุดขีดละ
ใช่แต่รอบตัดที่ 5,500 นะ by the way ร้อยยัง
ยัง
ร้อยยัง แปลว่าเราไม่เคยได้ใช้แรงม้าสูงสุดของคันนี้นะครับ
ใช่
โอเค ก็เรายกใต้ท้องรถของ MG5 คันนี้ขึ้นมาดูแล้ว
ครับ
ก็กระแสสังคม
ใช่แผ่น
แผ่น บังใต้ท้องรถด้านหน้า
หายไปไหน ไม่ มันไม่รู้ว่าหายไปไหนหรือมันไม่มีหรอกแต่มันควรจะมีแล้วกัน เพราะว่า oil pan อยู่นี่อ่างน้ำมัน
อันนี้ออยเกียร์
อ่างน้ำมันเกียร์อยู่นี่
ถ้าเกิดตรงนี้เสียหายอะ
ใช่
รถไม่มีน้ำมันเครื่องวิ่งไม่ได้
ใช่
นะ ก็
ก็รถสไลด์เท่านั้นของจริง เอ้ยจริงๆจริงๆไม่ได้ล้อกันไม่ได้ล้อเลียน
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้หรอ
ก็คืออาจจะต้องแบบใช้รถในเมืองจริง ๆ แบบจริง ๆ ถึงแม้จะเป็นในเมืองก็มีสิทธิ์มีการดีดของขึ้นมาได้เหมือนกัน สรุปสุดท้ายคือควรมีไม่ว่าจะสถานการณ์ใด ๆ ก็ตาม
ก็ขับระวังระวังหน่อยแล้วกัน
ครับก็ขับระวังระวัง
หรือไม่ก็ MG บอกว่าผลักให้เป็นภาระของเซลล์ ให้เซลล์แถมให้
ไม่รู้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีชุดแถมให้
แต่ว่าก็เห็นมี solution ของ aftermarket ที่มีพี่คนหนึ่งเคยจำชื่อ channel ไม่ได้ขออภัยเนาะเขาเคยยกขึ้นมาให้ดูแล้วแล้วเขาบอกเขาขายไอ้ตัวแผ่นเนี้ย
ก็ขอแค่มีช่องระบายความร้อน เพราะว่าเรื่องระบายความร้อนสำคัญนะ
เขาเหมือนมี
อ๋อ
ไอ้ที่บัง
มีเหมือนมี wind deflector ให้ฝั่งซ้าย
ใช่แต่ฝั่งขวา
ฝั่งขวาเนี่ยมีรูมีจุดยึด
มีจุดยึด แต่
หายไป
หายไปไหนไม่รู้ หรือมันมีเฉพาะข้างเดียวที่เราคิดไม่ถึงว่าทำไมมันมีข้างเดียว
ใช่ใช่
เพราะว่าวิศวกรเขาอาจจะรู้ดีกว่าเรา อันนี้ต้องเผื่อเหลือไว้หน่อย
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการระบายความร้อน ช่วงล่างหน้าเป็น MacPherson Strut
MG ใช้เป็นแปะชื่อ SAIC แต่ช่วงล่างหลังแปะ
แซก
SAC ซึ่ง SAIC เนี่ยก็จะเป็นบริษัทผลิตช่วงล่างเยอรมันสัญชาติเยอรมันแล้วกัน
ของ ZF
ใช่แต่ว่าผลิต แต่ว่าตัวที่เขียนว่ามัน made in China
Made in China
made in China ซึ่งเป็นข้อมูลไปแต่ก็ก็แปลกใจนิดนึงว่าทำไม
เป็นข้อมูล
damper หน้า
อาจจะมีเรื่องของช่วงเนี้ยsupply chain มีปัญหา ไม่สามารถไอบริษัทที่ผลิตโช้คตัวเนี้ย
เออ
damper ตัวเนี้ยไม่สามารถผลิตข้างหลังด้วย
เออ
MG ก็บอกเออถ้างั้นก็ไปหาตัวที่มันใส่ทดแทนมาได้ก่อน แล้วก็อาจจะได้มาเป็นของ
เออ
SAIC ก็
โอ้ มาดูช่วงล่างหลัง
ข้างหลัง
ชัดเจนเลยว่าเป็น torsion beam
คานบิด
คานบิดแต่ว่าในรถราคา 5-6 แสนอ่ะในกลุ่ม segment ของ Eco Car ก็เป็นคานบิดทั้งหมด
ถูกต้อง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูขนาดเป็นมิติ C segment แล้วเนี่ย บางเจ้าจะให้เป็นอิสระสี่ล้อ
ใช่
อย่างเช่น Corolla Altis
แล้วก็
แล้วก็ Honda Civic แต่ว่า
Honda
Mazda เนี่ยก็ยังใช้ torsion beam เหมือนกัน
กลับมาใช้ Torsion Beam
เพื่อความแฟร์ว่าในราคาเนี้ยเขาก็มันก็มีความจำเป็นที่ต้องควบคุมต้นทุน เพราะว่ามันไม่ต้องมี sub
การใช้ Torsion Beam เนี่ยคุณไม่จำแบรนด์รถเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้
โอเค subframe
subframe หลัง
อืม
ก็คือ Torsion Beam เนี่ยทำหน้าที่เป็น subframe ไปด้วยเลย ก็เป็นการประหยัดต้นทุนที่แบบคุ้มค่ามาก
ใช่
ๆ เพราะว่ามัน
ใช่
แล้วก็มันมีสามารถ tuning ให้ขับสนุกได้ด้วย แล้วก็ tuning ให้สามารถ
อืม
นิ่มได้ด้วยกัน
แต่ขับจริงแล้วมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ
ใช่ คันนี้ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ไม่เพราะว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบเกี่ยวกับเรื่องมิติฐานล้ออะไรอย่างงี้ที่มันรถมันใหญ่ขึ้นแล้วมันสามารถกระจายแรงสะเทือนได้ดีขึ้นหรือเปล่า
อ๋อถูกต้อง ใช่
สรุปสำหรับ MG5 ผมก็พอเข้าใจนะครับว่าทำไมรถคันนี้เนี่ยถึงมีกลุ่มแฟนคลับใหญ่ขนาดนี้ เพราะในราคาที่ไม่ถึง 700,000 MG ทำรถได้ใหญ่ขนาดนี้ ภายในภายนอกก็ไม่ขี้เหร่ก็ต้องถือว่าหน้าตาเขาก็โดดเด่นออกมาจริง ๆ แล้วกันครับ ออปชันเนี่ยก็ยังได้มาล้นๆ ยอมรับจริงๆนะครับว่า MG เขาตอบโจทย์ลูกค้าของเขาตรงนี้ได้ แต่พอคุณลงลึกเข้าไปในเรื่องต่างๆ ของรายละเอียดในรถคันนี้มันจะเริ่มขาดๆเกินๆแล้วครับ เครื่อง 1.5 สมรรถนะเนี่ยตามหลังเจ้าอื่นอยู่พอสมควรครับ
ร้อยยังยัง
โดยเฉพาะในเรื่องของอัตราการกินน้ำมัน แผ่นป้องกันใต้ท้องรถที่มันหายไป ข้อต่อแร็กพวงมาลัยก็ไม่มีอะไรมาป้องกัน และเรื่องอื่นๆที่คุณสามารถเข้าไปหาอ่านได้ในอินเทอร์เน็ตอีกเยอะแยะเลยครับสำหรับรถคันนี้ผมมองว่ามันอยู่ที่ว่าคุณให้ความสำคัญกับอะไรแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ